สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะวันนี้มาอยู่กับผมทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนม อันนี้ก็ อยู่กับงาน ปรับนาครับ ปรับนาโดยใช้รถ ไถรถขุดรถดำนะฮะ อันนี้เอาต้นไม้ลงนะครับ ต้นยูคาลิปตัส รากเยอะรากเหนียวฮะ ตอนนี้คลองขุดใหม่นะครับ กว้างสองเมตร ลึกเมตรห้าสิบนะฮะโดยประมาณ เมื่อก่อนเป็นคลองเล็กครับลอกขุดใหม่ ดินที่เราขุดคลองโยนขึ้นมาแล้วทีนี้ก็เกลี่ย ปรับลงนะครับ เราเอาต้นไม้ออก ก็ต้องขอโทษขออภัยนะฮะห่างหายกันไปนาน ไม่มีเวลาได้ทำคลิปลงนะฮะ นี่ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวออกแล้ว นะครับปรับนาให้เป็นนา ผืนเดียวหมดเลยนะครับ แล้วก็ถมสระ ถมสระสองลูกนะฮะ ทำกันสามวันนี้แล้วครับ อันนี้มาช่วยพวกพวกนะฮะ เป็นงานเขาทำ มาเร่งงานเพื่อที่จะไปเข้างานด้วยกันอีกงานหนึ่งนะครับ เอา ตัวนี้บ่ได้ไถดิ
บ่ได้ใส่ค่ะ
โอ้ไถตัวซุมนั้น
นาซื้อแล้วก็เตา
อ๋อ
สาม
หมื่นสาม <laughs> เอาละตื่มกัน ครับ ตัวนี้ปรับแล้วไถนะฮะ ถมสระสองลูก ส่วนตัวนี้ ดันคะนาออกนะครับ ดันคะนาแล้วก็ปรับเกียร์ดินที่ขุดร่อง เก็บงานแล้วครับนี่ เบ็ดเสร็จก็สามหมื่นกว่าบาทนะฮะ ทำกันสามวัน บรรยากาศห้าโมงเย็นนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกสี่ ขับโดยเสียวิทย์นะครับ ผมไม่ว่างนะฮะ ก็เลยให้แก ทิ้งรถไว้ให้แกบริหารเลย พรรคพวกทีมงานเดียวกันครับ โอ้ทางพุ่นกระจูดละ แอร์ตันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้ไปล้างใหม่ ยังดีที่อากาศเย็นนะครับ หลังจากฝนตกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ นี่ร้อนครับ ร้อนตับแตก แต่พอพายุเข้าฝนตก แต่ก็ตกไม่แรงนะฮะ นครพนม ไม่มีในบัญชีรายชื่อ มีก็ปลายหางเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ได้ รับไอเย็นจากพายุ ก็ยังพอมีแฮงนะครับ ร้อนนี่โอ้ยทำงานลำบากครับ แอร์ตัน เดี๋ยวไปล้างแอร์ไว้ทำงานจะได้สะดวก รถไถเสียวิทย์ก็ เอ็ม เก้าห้า นะครับ ผ่านสาม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าจะจ้างงานคอมเมนต์เข้ามาได้ด้านล่างนะฮะหรือว่าจะโทรมาเบอร์โทรใต้คลิป add ไลน์มาเลยก็ได้สุดท้ายขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานเรานะฮะ อ่ะสำหรับรายการรับจ้างขุดทั่วทีปโดยทีมงานทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนมขอจบลงเพียงแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ